ณ พาเที่ยว
ก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตกเหวสุวัตอ่าของอุทยานเขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ก็วันนี้มีโอกาสมาท่องเที่ยวที่เขาใหญ่ ก็เลยมาแวะน้ำตกเหวสุวัตอ่าก็น้ำตกอ่าก็เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างไปดูน้ำตกกัน ส่วนก็ตอนนี้ก็อยู่ที่น้ำตกเหวสุวรรณเนาะก็เป็นน้ำตกอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติอ่าเขาใหญ่ของจังหวัดนครราชสีมาเนาะก็น้ำตกก็จะมีความสวยงามอ่าน้ำตกที่ตกลงมาจากที่สูงมีความแรงของน้ำก็ไม่เหมาะแก่การเล่นเนาะฝั่งเล่นมันจะอยู่ด้านบนอ่าก็อันนี้จะเป็นน้ำตกที่ อืมจัดว่าเป็นน้ำตกแห่งหนึ่งที่มีความสวยงามเนาะสำหรับน้ำตกอ่าเหวสุวรรณอ่าก็สำหรับใครที่มาเที่ยวที่อุทยานวังน้ำเขียวอ่าก็แวะมาที่เขาใหญ่ได้ก็มาเลยกันมาหน่อยนึงประมาณห้าสิบกิโลก็จะมาเจอน้ำตกเหวสุวรรณที่มีความสวยงามอ่าช่วงนี้น้ำตกเยอะน้ำเยอะก็เหมาะสำหรับการมาท่องเที่ยวเนาะอ่า
ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ